Hello, I'm Andrew Biggs and this is the Big Story. สวัสดีครับ ผม Andrew Biggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Story สำหรับวันเสาร์นี้ครับท่านผู้ฟังสบายดีไหมครับ ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยนะครับ อยู่ที่ประเทศอังกฤษครับ ใช่แล้วครับ เดินทางไปที่กรุงลอนดอน ออกเสียงว่า London ครับ ถ้ามีเสียงแปลกๆที่อยู่ด้านหลังนะครับมันเพราะมันเป็นเพราะว่าไม่ได้อยู่ที่สตูดิโอครับ ก็อยู่ข้างนอกเอ่อมาเที่ยวนะครับ มา สี่ วัน เสร็จแล้วก็ไปที่ประเทศไอร์แลนด์ แล้วก็หลังจากนั้นอิตาลี สัปดาห์หน้าจะอยู่ที่ไหนไม่ทราบเลยครับ แต่ยังไงเราไม่ได้ลืมท่านผู้ฟังครับ เรายังต้องฝึกภาษาอังกฤษนะครับกับรายการของเรา วันนี้เราจะเดินทางที่สหรัฐอเมริกาครับ แล้วก็พบผู้ชายชื่อ Kenneth Formyduval ครับ Kenneth Formyduval ก็เป็นคนทั่วไปครับ แล้วก็พอเลิกงานวันศุกร์ที่แล้ว เขาเกิดความรู้สึกแปลกๆนะในใจ เขาจะอธิบายอย่างนั้นเลยครับว่าเขามีความรู้สึกแบบมันจะมาแบบมันมันเหมือนแรงกระตุ้นอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ภายในตัวว่าอะไรครับ ว่าต้องซื้อหวย เขาบอกว่ามันอธิบายไม่ถูกนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นความรู้สึกว่าเขาต้องซื้อหวยเลย เขายอมรับเองนะครับ ว่าเป็นคนที่ไม่ปกติไม่ค่อยได้ซื้อนะครับ บางครั้งบางคราวครับ แต่มันไม่ใช่แบบคอหวยหรืออะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ว่ามันเมื่อมันมาอย่างนี้เขาก็คิดว่า เออโอเค ก็ไปซื้อเลย เขาไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตครับ แล้วก็ เขาก็ไปซื้อประเภทขูดครับ แล้วก็ขูดแล้วเขาตกใจมากเลย เขาบอกว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์ที่น่ายินดีมาก ที่จะพบว่าเขาได้รางวัลยิ่งใหญ่ที่สุด หนึ่งล้านเหรียญสหรัฐครับ สามสิบห้า ล้านบาทบาทครับ สามสิบห้า ล้านบาท จากความรู้สึกในใจว่าจะต้องไปซื้อหวย เขาบอกว่ามันจะเป็นความฝันนะครับที่เกิดขึ้นครั้งแรกในชีวิตเลยครับ แล้วก็เขาบอกว่าเขาจะใช้เงินนี้นะครับ ไปชำระหนี้รถบรรทุกของเขานะครับ แล้วก็อาจจะไปซื้อบ้านด้วยครับ อันนี้คือข่าวที่เราจะพูดถึงในเบรกที่สองของเอ่อรายการของเรานะครับ เราจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าก่อนที่จะอ่านภาษาอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษ เราจะต้องทำความคุ้นเคยกับคำศัพท์ที่เกี่ยวข้อง แต่ผมจะถามท่านผู้ฟังนะเคยไม่เคยมีความรู้สึกว่าจะต้องซื้อหวย เพราะว่าจะถูก ผมไม่เคยนะครับ แต่ว่าเคยมีความรู้สึกว่าอยากจะถูกอย่างมาก แต่ถามว่าเกิดความรู้สึกว่าจะต้องซื้อเลย มันจะมาแบบความรู้สึกความคิดมาแบบฟ้าแลบเลยครับ แบบแบบกระทันหันว่า โอ้ ต้องไปซื้อเลยเหมือนผู้ชายคนนี้ โอเค เรามาพูดถึงคำว่าอะไรดีก่อนนะครับ ก็ lottery ticket เราสอนมาหลายรอบแล้วครับ สิ่งที่น่าสนใจคือคำว่า impulse ครับ I M P U L S E ครับ impulse ในภาษาอังกฤษ ที่จริงแปลได้หลายอย่างนะครับ แต่ว่ามันเป็นแรงกระตุ้นก็คือ impulse สิ่งที่ทำให้เราทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ในข่าวนี้เขาพูดถึง a strong impulse ก็คือเขามีความรู้สึกแรงกระตุ้นอันแรงมากเลยครับ ที่อยู่ในในในภายในตัวของเขาเลยครับ อันนี้คือสิ่งที่นำเขาไปซื้อลอตเตอรี่ประเภทขูดนะครับนะ ก็คือใช้คำว่า strong impulse มีอีกคำหนึ่งที่คล้ายๆกันก็คือ urge เขาก็พูดถึงคำนี้เหมือนกันนะครับ U R G E urge ในภาษาอังกฤษก็คือกระตุ้นสิ่งกระตุ้นเราครับเอ่อถามผมว่า impulse กับ urge แตกต่างกันยังไง ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ครับท่านผู้ฟัง แต่เราต้องจำเอาไว้นะครับ urge ออกเสียงไปเจตอนท้ายนะครับ U R G E urge ครับ impulse urge ก็คือสิ่งที่กระตุ้นเราครับ ครั้งแรกเขาจะเรียกว่าเป็น strong impulse ก็คือแรงกระตุ้นที่แบบค่อนข้างจะแรง อันที่สองก็คือ unexplained urge ก็คือการกระตุ้นที่แบบอธิบายไม่ถูก explain ในภาษาอังกฤษก็คืออธิบายครับ E X P L A I N ครับ explain explained ก็คือซึ่งอธิบายไปแล้วคำตรงข้ามก็คือ unexplained ก็คือสิ่งที่เราไม่สามารถอธิบายได้ครับ ไม่ทราบเหตุผลอย่างนี้ก็คือ unexplained ลองพูดตามผมสิครับ unexplained ครับ โอเคเอ่อตอนพอทราบว่ามันได้หนึ่งล้านเหรียญใช่ไหมครับ เขาบอกว่ามันจะเป็นสิ่งที่แบบเป็นเป็นสิ่งที่น่ายินดีครับที่ทำให้เขาตกใจนิดหนึ่ง pleasant surprise ครับ pleasant ในภาษาอังกฤษก็คือสิ่งที่น่ายินดีครับ P L E A S A N T ครับ ก็คือ pleasant a pleasant surprise ก็คือสิ่งการตกใจที่น่ายินดีมากเลย แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเขาได้หนึ่งล้านเหรียญนะครับสหรัฐ และเขาจะเรียกว่ามันจะเป็นความฝันครั้งหนึ่งในชีวิต หรือ once in a lifetime dream ครับคำว่า one แปลว่าหนึ่งครับ O N E แล้ว once ก็คือครั้งหนึ่ง O N C E ครับ once แปลว่า one time ครับ หรือครั้งหนึ่งหนึ่งครั้ง ในข่าวนี้เขาบอกว่า it was like a once in a lifetime dream มันเหมือนความฝันครั้งหนึ่งในชีวิตเลยครับ โอเค ก็มีแค่นี้เลยครับ และอย่างที่เราพูดมาหลายรอบแล้วครับ scratch ในภาษาอังกฤษแปลว่าขูดครับ เอ่อมันจะเป็นลอตเตอรี่ประเภทเอาเหรียญมาขูดเลยครับ แล้วก็ในที่สุดก็ได้รางวัลนะครับ ก็คือขูดรางวัล เราจะเรียกว่า scratch off ครับ O F F เพราะว่าคุณต้องขูดออกไป เพื่อที่จะเพื่อที่จะได้รางวัลแน่นอนเลยครับ โอเค เราจะพักกันสักครู่นะครับ กลับมาเราจะอ่านข่าวนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เสร็จแล้วจะอธิบายทีละประโยคครับ และถ้ามีเวลาเราจะอ่านอีกรอบหนึ่งครับ ผมเชื่อว่า หนึ่ง จะได้ vocabulary มากขึ้นนะครับ แล้วก็ สอง จะเพิ่มทักษะฝึกทักษะการฟังครับ เมื่อเราฟังได้เราก็พูดได้ครับ สักครู่ครับ
Andrew B Andrew B Andrew B B Andrew B Andrew B Andrew A B C.
A North Carolina man said a strong impulse led to his winning a one million dollar prize from a scratch-off lottery ticket. Kenneth Formyduval said he got off work Friday night and felt an unexplained urge to buy a lottery ticket. "Something just told me to get that ticket," he said. He bought a ticket from a supermarket and said it was a pleasant surprise to uncover a one million dollar top prize. "It was like a once-in-a-lifetime dream," he said. Formyduval said his winnings will go toward paying off his truck and possibly buying a house. จบข่าวนะครับ เกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่เลิกงานวันศุกร์แล้วก็เกิดความรู้สึกว่า เอ้ย ต้องซื้อลอตเตอรี่แน่ ๆ เลยนะ ขับรถไปที่ซูเปอร์ซื้อขูดทันทีก็ได้หนึ่งล้านหนึ่งล้านเหรียญนะครับ สามสิบห้า ล้านบาท ไม่อยากจะเป็นผมสักทีเลย โอเค เรามาดูทีละประโยคครับ A North Carolina man ผู้ชายจากรัฐ North Carolina สหรัฐอเมริกา said a strong impulse เขาบอกว่าแรงกระตุ้นอันแรง led to his winning a one million dollar prize ทำให้เขาทำให้เขารับรางวัลที่หนึ่งนะครับ one million dollar prize รางวัลหนึ่งล้านเหรียญ from a scratch off lottery ticket ครับจากลอตเตอรี่ขูดรางวัลมูลค่าหนึ่งล้านเหรียญครับ ต่อเลยครับ Kenneth Formyduval อันนี้ก็เป็นชื่อเขาเลย said เขาบอกว่า he got off work Friday night เขาเลิกงานเมื่อคืนวันศุกร์ที่แล้ว ในภาษาอังกฤษนะครับ to get off work ก็คือเลิกงานครับสำหรับวันนั้น รูปอดีตกาลคือ got off. He got off work Friday night เขาก็เลิกงานวันศุกร์ที่แล้ว and felt an unexplained urge to buy a lottery ticket.
และรู้สึกอยากจะซื้อลอตเตอรี่โดยไม่ทราบเหตุผล อันนี้คือ unexplained urge ที่เราอธิบายในเบรกแรกของเราวันนี้ครับ Feel คือรู้สึก รูปอดีตกาลคือ felt F E L T He felt an unexplained urge to buy a lottery ticket ที่จะซื้อ <coughs> ลอตเตอรี่ครับ คำพูดของเขา Something just told me to get that ticket, he said. มีบางอย่างบอกให้ฉันซื้อลอตเตอรี่ใบนั้น Something just told me คือเขาไม่แน่ใจว่าความคิดมาจากไหน แต่เขาบอกว่ามีคนมาบอกเลย เหมือนตัวเองก็บอกใช่ไหม He bought a ticket from a supermarket. เขาซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่งจากซูเปอร์มาร์เก็ต and said it was a pleasant surprise แล้วก็บอกว่ามันจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่น่ายินดี to uncover a one million dollar top prize เมื่อพบว่ารางวัลยิ่งใหญ่มูลค่า หนึ่ง ล้านเหรียญครับ ถ้าผู้ฟังจะเห็นว่าประโยคก่อนนี้เขาใช้คำว่า buy B U Y รูปอดีตกาลก็คือ bought B O U G H T ประโยคเอ่อกริยานี้ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ buy bought bought ครับ He bought a ticket from a supermarket. คำพูดของเขา It was like a once in a lifetime dream. มันเหมือนความฝันครั้งหนึ่งในชีวิตนะ เขากล่าวนะ ประโยคสุดท้ายครับ Formyduval said his winnings will go toward paying off his truck and possibly buying a house. Formyduval บอกว่า said his winnings ก็คือเงินรางวัลของเขาเอ่อ win แปลว่า ชนะเอาชนะเป็นที่หนึ่งใช่ไหมครับ จากคำนี้เราได้คำนาม winning ครับ W I N N I N G winning ก็คือรางวัล สิ่งที่คุณได้เป็นรางวัลนะครับ เงินรางวัลก็ได้ uh, Formyduval said his winnings will go toward เอออันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ปกติ go toward ก็คือมุ่งหน้าไปทางที่ใดที่หนึ่งใช่ไหมครับ แต่ทีนี้มันแปลว่านำไปใช้ เขาจะนำไปชำระอะไรครับ paying off his truck ในภาษาอังกฤษ pay แปลว่าจ่ายครับ อย่างเช่น pay a bill จ่ายหนี้อะไรพวกนี้ แต่ pay off O double F ครับ ส่วนใหญ่แล้วแปลว่าผ่อนจ่ายครับ แต่ในความหมายนี้ครับ to pay off his truck ก็คือเขาจะชำระหนี้รถบรรทุกทั้งหมดเลย เขาอาจจะมีเหลือไม่กี่พันใช่ไหมครับ เขาจะจ่ายหมดเลย อันนี้คือความหมายของ pay off ความจริงแล้วมันมีสองความหมายอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ครับ pay off แปลว่าจ่ายเป็นงวดใช่ไหมครับ ผ่อน หรือจ่ายจนหมด ครบหมดเลย แล้วแต่บริบท ในคราวนี้ผู้ชายคนนี้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เราสามารถที่จะเดาเอาเข้าใจจากบริบทว่า เขาจะจ่ายให้ครบเลยครับ แต่สุดท้าย and possibly buying a house แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ อันนี้คือ possibly ในภาษาอังกฤษ P O S S I B L Y buying a house การซื้อบ้านครับ โอเค ผมมีเวลาที่จะอ่านอีกครั้งหนึ่งครับ Are you ready? Let's go. A North Carolina man said a strong impulse led to his winning a one million dollar prize from a scratch-off lottery ticket. Kenneth Formyduval said he got off work Friday night and felt an unexplained urge to buy a lottery ticket. Something just told me to get that ticket, he said. He bought a ticket from a supermarket and said it was a pleasant surprise to uncover a one million dollar top prize. It was like a once-in-a-lifetime dream, he said. Formyduval said his winnings will go toward paying off his truck and possibly buying a house. จบข่าวเกี่ยวกับคนขับรถบรรทุกที่โชคดีที่สุดนะครับ แค่มีความรู้สึกอย่างแรง ว่านะเขาจะควรจะไปซื้อลอตเตอรี่ แล้วก็เขาก็ไปซื้อแล้วก็ได้รางวัลที่หนึ่ง ข้อมูลทั้งหมดนี้อยู่ที่เว็บไซต์ของผมครับ andrewbiggs dot com a n d r e w b i g g s dot com ครับ ก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปหน้าแรกครับ แล้วก็อ่านหลังจากที่เราออกอากาศ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ รายงานตัวจากกรุงลอนดอน สหราชอาณาจักรครับ แต่สัปดาห์หน้าจะอยู่ที่ไหนก็ต้องติดตามฟังรายการของเราครับ Have a wonderful week. See you next week on The Big Story. Goodbye.